สวัสดีครับวันนี้ กลับมาเที่ยวชมตลาดน้ำสามพันนามอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาปิดไปนานอันนี้ได้ข่าวว่าปรับปรุงก็กลับมาเปิดใหม่ เดี๋ยวผมเข้า ทางลัดเลย ไก่ ไอ้รางรถไฟเขายังอยู่นะแต่ไม่รู้มีให้บริการหรือเปล่า อย่างนี้มีร้านเปิด มาสู่บรรยากาศ เก่าๆเนี่ยเดี๋ยวพาชมฮะว่าตอนนี้เป็นไงกันมั่ง มีการนวด
เสียใจเนี่ย
จ้ะก็มันเข้าได้ทุกทางแหละก็เหมือนสมัยก่อนที่เรามา ชอบไหมครับชอบไหม ของเล่นเด็กๆครับของเล่น ของหลานนี่ จ้า มัน
อะไร
ก็ยังดียังมีที่เดินเล่น มีขนม
ไม่แล้วปกติเดินอ๋อทางนู้นเหรอซ้ายมือ
ก็เดินได้รอบแหละ
ไม่ปกติที่จะจอดเข้าทางด้านหน้าถ้าไม่เข้าหลัง
ก็มันเข้าได้รอบอ่ะที่ก่อนเรามามันจอดได้รอบอ่ะ จอดได้รอบเชิญ
ไปแต่ ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่ะ นี่ก็แผ่นปิดหนังสมัยก่อนนะครับโปสเตอร์ปิดหนัง หนัง ครับเด็กๆรุ่นใหม่เคยเห็นกันบ้างไหมครับ
วันนี้วันเสาร์
อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้
อันนี้เกาะสิงโต
กาแฟโบราณไอศกรีมกะทิสดน้ำดื่มมีนะคะ
ไอติม
แม่มันน้องทำอะไรอ่ะ
นี่เด็กน้อยเล่นชิงช้า นี่ถ้วยจานชาม ครับ แก้วกาแฟก็มี เป็นพวกเซรามิก สวยๆ นี่ขนม แช่อิ่มแช่อิ่มขนมแช่อิ่ม นี่ขนมแช่อิ่มครับขนมแช่อิ่ม สวัสดีสวัสดี พี่นัทถั่วกับแก้ว กระเป๋าเข็มขัดนะครับ
ไม่หายแน่เลยตามถูก
อันนี้ โอ้น่ารักไงฮะ อย่างมาเงี้ยน่าใส่ <laughs> เอาแตะนะครับหลากสี เป็นไงครับแจ่มไหมน้อยอิน อ่ะ ไหนดูชุด ขนม เสื้อสวยๆครับนี่เป็นไง ดูครับการ์ตูน ฝรั่งก็มีอันนี้ลายไทยๆหนุมานนี่ มวยไทยครับมวยไทยอ๋อ ของเชอรี่ ในร้านหัวหินลายช้างก็เป็น ลักษณะผ้า แบบเชียงใหม่นะประมาณนั้น เป็นของทางเหนือครับ สวยนะครับโอ้โหมุมนี้สวย จ้ะ
ห้องน้ำห้องน้ำก่อนนะ
ได้แล้วแต่
เฮ้ยมีเรือด้วยเว้ย
อ๋อสวยงามครับ ตรงนั้นเกาะสิงโตนะครับ เดี๋ยวก็เดินไปจนรอบ อาอีพาณิชย์กับอากูการค้านี่ นะครับไป ห้องน้ำได้นะห้องน้ำเขาจะมีเป็นจุดๆนะ ฮะ นะครับสมัยก่อนผมก็เคยเข้ามารับเนี่ย นี่ก็ปรับปรุงอยู่มันแต่ก่อนมาตรงนี้ก็ จอดรถได้แต่ตรงนี้อาจจะ เป็นกำลังปรับปรุงมีอุปกรณ์ก่อสร้างเยอะจอดไม่ได้นะ ครับคือด้านเนี่ยมันจะวิ่ง วนได้รอบนะครับ รถไฟน่าจะ หยุดให้บริการเพราะเนื่องจากคน ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ครับชมบรรยากาศตลาดน้ำโอ้ สวยงามครับสวยงาม ยิงปืนยิงปืน โอ้มีครับรถรางให้บริการรถไฟยังมีอยู่นะนั่นวิ่งอยู่รถไฟ ก็ยังมีให้บริการนะมีร้านผลไม้
โอ้ยขวัญก็ลง
น้ำมะพร้าวสมุนไพร สมุนไพร เสื้อผ้า โอ้สวยงามเรื่องนั่น หัวหินนะเสื้อเขาสวยสวย หัวหิน พริกหนุ่มแคบหมู ทางนั้นมีดนตรีเล่นสดนะเสียง มาแต่ไกล ใช่ มีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำของกินโซนของกิน ผลไม้ กินอะไรป่ะแม่
นี่คือเราเดินครบยัง
ยัง ท่าเรือท่าเรือถึงท่าเรือ
เมื่อเช้าก็เพิ่งกินลูกชิ้น เนี่ยมาชม
เปิดได้สักครึ่งหนึ่งได้นะประมาณ
เปิดไม่หมด
เนี่ยผัดไทยผัดไทย ขนมครกขนมครก
สามอันอ่ะเออ
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง ไก่อบฟาง
ไม่อ่านนะแต่คนที่ครบเรียบร้อยแล้วคนเยอะ
จ้ะ
มันก็วันเสาร์มันไม่มีวัน
มันเศรษฐกิจมัน
นี่ธรรมดาไม่มีแน่เลย
ก็เศรษฐกิจไม่มี
นะ
ก็เปิดแต่เสาร์อาทิตย์อยู่อากาศจะเลิกอ่ะ ธรรมดาคงไม่ได้เปิด
ธรรมดา
อ่ะเพราะคนมัน น้อยอ่ะ
ดีเลยไม่มีเลยไปไหนหมด
นะ
ไม่แล้วคนไปเที่ยวไหนก็มันก็ตลาดหัวหิน มันไหนกันหรอ
ไม่เร็วเหมือนกัน
ก็ที่เที่ยวอะมันไม่ใช่ที่เอาดูดอนหวายที่คนแน่นอยู่นะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ
จ้ะ
ดอนหวายนะ เนี่ยปิดหมดเลยนะคน
ยิ่งช่วงนี้ทัวร์จีนไม่มาดีก็เงียบเหมือนกัน
ใช่ ไปกินที่ออกจาก เขาก็เลยไม่ได้กินหรอกทำอะไรก็ถูกใจ
ส้มตำ
ทำไม
ขนม ลูกชิ้นอร่อยชิ้น เตี๋ยวลูกชิ้นเนี่ย ไอศครีม
ลูกชิ้นหอมเนี่ย
เตี๋ยวลูกชิ้น
เตี๋ยวลูกชิ้นหอม นี่กินเตี๋ยวนี่ก็วนไปก่อน
ที่ร้านกาแฟ
ให้มากิน
จ้ะ
ออกกำลังเดี๋ยวมันจะไปกินเช้าเลย
สเต็กเบอร์เกอร์เป็นไฟจริง
มีรถไฟวิ่งที่เห็นมีรถไฟอยู่ตรง
มีรถไฟเห็นมีอยู่ เครื่องดื่ม อันนี้ก็รอเวลาที่มันจะ กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ
อ๋อมันไม่ออร์แกนิก
ไม่ออร์แกนิก แต่อันนี้มันออร์แกนิก คือเนี่ยเขานำเข้าจากอเมริกา
ปืนยิงปืน ข้าวเกรียบ หอมเลยหอมฟุ้งเลย นี่ข้าวเกรียบหลากรส
ข้าวทานก๋วยเตี๋ยวไหมคะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกจ้า
เตี๋ยว เตี๋ยว
เดี๋ยวจ้านั่งได้นะคะ
ส้มตำ
ข้าวผัด
โรตี ชาชัก
2 ทุ่มแล้วนะ กลับมาเล่นเปล่า
ฮะ
คนกลับไปแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ชมด้านนู้นนะครับชมวิว
บ่าย 2
สมัยก่อนมาโอ้โหนั่งกันเต็มแน่น ไม่มีที่จะนั่งนะแล้วก็ก่อน
โอ้โหสมัยก่อนมา
โอ้โหแน่นแบบเสาร์อาทิตย์
หาที่นั่งยาก
หาที่นั่งยากสมัยก่อน แน่นไปหมด
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ
ช่วงนี้ก็ตามภาวะเศรษฐกิจ
แล้วตรงนั้นมีอะไร กินไม่ถูกเลยไหม
<laughs> ก็มีร้องเพลงกันนะครับ <laughs> เลยมา
วันนั้นเห็นตู้เห็นอะไรมันอยู่นะ
ร้านป้าย
ไม่รู้จะกินอะไรคนน้อยจัด ว่างจะไม่น่ากินเลยไม่รู้จะกิน เลย ห้าเดือน เดินรอบ
ชมวิวด้านนู้นบ้าง เกือบละเหลืออีกหน่อยนี่เดี๋ยวก็จะ ครบรอบแล้ว
ก็ถึงกว้างนะเดินไม่เบื่อเลยแต่มันไม่ค่อยมีร้าน
อ่าอ่า <laughs>
มันไม่ค่อยมีร้าน
อืม ไม่เข้าอย่างนี้แต่ว่ากี้เรามามุมนู้น
อะไร
เดี๋ยวพ่อถ่ายอย่างนี้กันเดี๋ยวพ่อเดินมาพ่อถ่ายไป นี่ครับจุด ป้ายสวยๆตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม เดินเจอต่อครับ มาโหซองน่ากินนะฮะอันนี้กาแฟหอม ครับนี่ก็พามาเที่ยว ตลาดน้ำ ครับ นี่ผมเดินมาครบรอบนะฮะตรงที่เราเข้ามาแล้วครับ
ครบรอบ
ก็ครบรอบครับแล้วก็
ครบรอบครบรอบ
ครับ
อันนี้จะคือ
รอบแล้ว <laughs>
อะไรที่ โอ้ลมเย็นจัง นี่ข้างหลังกับลมเย็นมาก
จ้ะ
ข้างหลังลมนี่พ่อโอนตินให้แม่หน่อยท้ายรถหน่อย
ได้อยู่ในรังน้ำแข็งอ่ะ
เออในรัง
จ้ะ
กินจะกินก็เลย โอนตินกล่อง
นี่เรามาทางลัดเลยนะนี่
โอ้โอ้โอ้
นะก็สรุปก็ยังมีให้บริการอยู่ฮะรถราง ก็ต้องรอขึ้นที่สถานีด้านหน้านะครับใครที่อยากจะ พาลูกหลานนั่งรถรางเที่ยวชมโดยรอบนะครับ ก็วันนี้ก็ พาชม อัปเดตสถาน ตลาดน้ำสามพันนาม เพียงเท่านี้นะครับ